บทนี้ เป็นกินรีโดนเขา ถูกพระเอกเคียง มันเหมือนเรื่องจริงของ
เพิ่งมาครั้งแรก
พี่ชื่อว่าชะนี ชื่อเราคล้องจองกันเลย
อ๋อ
ไม่มีแฟนใช่ไหม ได้งั้นเราเป็นแฟนกัน
ฮะ เดี๋ยว
มิวสิก
ร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไปรักษา เมืองกรุง ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะแล้วก็ขอบคุณคนบ้านเดียวกันด้วยนะคะ ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ไปก่อน ห่วงไปไหนไม่ถึง
มีแฟนแล้วยัง
ขอบคุณครับพี่ชาย
27 มีนา 2564วัดบางฉลงนอก 27 มีนา 2564เรียบร้อยยัง ไป เอาไม่ถ่ายรูปอ่ะ เราไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ถ่ายเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ถ่ายอ่ะเนี่ยมึงมาดิ ลุงไม่ถ่ายดิแล้วเนาะเอาเป็นกลุ่มปกติจะลงกลุ่มกันไง
มาสิ
ลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งลุงได้จุดธูปขอพรเอาไว้ถ้าฝนหยุด ให้ ร้านค้าขายได้ ให้ผู้ชมดูลิเกได้นะครับเราก็จะรำถวายมือแก้บนให้นะครับนอกจากการรำด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ ศิลปินอดิเทพฟ้ารุ่ง ยอมรับเลยว่าเป็นศิลปินที่น่ารัก
ฮะ อ้าว อ้าวก็ถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ย
ใจดี ไม่เคยคิดหนี ห่างไกล รักเราเชื่อได้ หัวใจซื่อตรง
หนึ่ง30 ชามมันอยู่ได้แล้วเดี๋ยวว่า ชามเท่าไหร่แล้ว 1,500แล้ว 23 6 6 9ยอด
เย็น คนมากินมื้อเย็น